สองปีเพื่อไทย พายุทิพย์ คำสัญญา และหัวใจคือสโลแกน สองปีในมือเพื่อไทย พายุหมื่นบาท เหลือเพียงไอร้อน รถไฟฟ้า ยี่สิบ บาท ยังติดค้าสถานี และศักดิ์ศรีที่เคยชูสูง กลับก้มต่ำด้วยคำพูดเดียว ยิ่งไปกว่านั้น ฐานเสียงที่เคยแน่นก็ถูกเจาะ ศรัทธาที่เคยล้นก็ลดลง จนวันนี้เพื่อไทยจะกลับมา ฟังดูไม่ใช่ถ้อยคำปลุกใจ แต่เป็นคำถามว่าจะกลับมาในสภาพใดกันแน่ การเมืองไทยไม่เคยขาดถ้อยคำสวยหรูที่ลอยเหนือความจริง เสียงที่ก้องในสภาหรือคำที่พรั่งพรูบนเวที มักถูกออกแบบให้ยิ่งใหญ่เกินกว่าชีวิตจริงจะสัมผัสได้ คล้ายบทกวีที่ประดับด้วยหมึกทอง แต่เมื่ออ่านจบกลับไม่เหลือร่องรอยในความทรงจำ และในบรรดาผู้ถนัดการใช้วาทกรรมเพื่อยกตัวเองให้สูง พรรคเพื่อไทยคือหนึ่งในนั้น สโลแกน หัวใจคือประชาชน ถูกใช้ซ้ำมานาน จนกลายเป็นตราประจำพรรคที่ใครก็จดจำได้ และเมื่อถึงวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พรรคก็เลือกจะยกคำใหม่ขึ้นมาอีกครั้ง เพื่อไทยจะกลับมา สอง ปีกับผลงานใหญ่เพื่อคนไทย ข้อความนี้ตั้งใจจะปลุกศรัทธา แต่สิ่งที่สะท้อนกลับมาไม่ใช่ความมั่นใจ หากเป็นคำถามว่าที่เรียกว่าผลงานใหญ่นั้นอยู่ที่ไหนกันแน่ หากจะเลือกนโยบายหนึ่งที่ถูกโปรโมทมากที่สุดใน สอง ปีที่ผ่านมา คงหนีไม่พ้นดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท รัฐบาลพรรคเพื่อไทยอ้างว่านี่จะเป็นพายุหมุนเศรษฐกิจที่ทำให้การใช้จ่ายสะพัดทันที เงินไหลลงสู่ตลาด และพาคนไทยลุกขึ้นยืนได้ใหม่ในเวลาไม่นาน เงินถูกโอนเข้าบัญชีจริง ประชาชนบางส่วนได้ใช้จ่าย แต่สิ่งที่ตามมาคือผลลัพธ์ที่ไม่ถึงฝั่งฝัน เศรษฐกิจไม่ได้ฟื้นตัวแรงอย่างที่หวัง ราคาสินค้ายังสูง หนี้ครัวเรือนยังคงกดทับ หลายครอบครัวใช้เงินหมดไปอย่างรวดเร็ว โดยไม่ทิ้งร่องรอยใดๆ ว่าชีวิตดีขึ้นกว่าเดิม พายุที่ถูกคุยโตว่าจะกวาดล้างปัญหา จึงไม่ต่างอะไรจากลมร้อนวูบเดียวที่พัดผ่านก่อนจะทิ้งความจริงอันหนักหน่วงไว้ตรงหน้าเหมือนเดิม อีกนโยบายที่เพื่อไทยหยิบมาอวดคือ ค่าโดยสารรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสายวลีนี้ถูกพูดซ้ำจนติดหู ราวกับจะเป็นสัญลักษณ์ใหม่ของความเท่าเทียมในเมืองใหญ่ ใครๆก็อยากขึ้นรถไฟด้วยราคาเดียวกัน ไม่ต้องคำนวณเส้นทาง ไม่ต้องกังวลกระเป๋าสตางค์ ฟังดูง่ายเหมือนกดสวิตช์แล้วทุกอย่างจะราบรื่นเอง แต่ความจริงไม่เคยง่ายเช่นนั้น กฎหมายยังไม่ครบ งบประมาณบวมโต การเชื่อมต่อยังติดขัด แม้บางเส้นทางเริ่มทดลองใช้ แต่คำว่าตลอดสายก็ยังแขวนลอยอยู่กลางอากาศ ประชาชนจำนวนมากยังคงควักเงินจ่ายในอัตราเดิม บางคนได้ลองใช้ แต่เมื่อเดินทางจริงกลับไม่ต่างจากเดิมนัก สิ่งที่ถูกขายว่าผลงานใหญ่ จึงเหลือเพียงภาพสะท้อนที่ลอยอยู่บนกระจกสถานีรถไฟฟ้า ก่อนเข้าสู่การบริหารประเทศสองปี แพทองธารชินวัตรเคยประกาศบนเวทีหาเสียงพรรคเพื่อไทยว่ามีกิน มีใช้ มีเกียรติ มีศักดิ์ศรีคำสั้นๆที่ตั้งใจจะสะท้อนภาพอนาคตที่ประชาชนไม่เพียงแค่รอดแต่ต้องมีชีวิตที่ภาคภูมิแต่เมื่อเวลาผ่านไปสองปีเต็มภาพที่ปรากฏกลับสวนทางประชาชนจำนวนมากยังไม่มีกินอย่างที่ควรหลายครอบครัวยังไม่มีใช้อย่างเพียงพอและคำว่าศักดิ์ศรีที่เคยถูกยกไว้สูงกลับสั่นคลอนด้วยเหตุการณ์ที่ทำให้ประเทศดูอ่อนแรงลง เสียงที่เล็ดลอดจากคลิปหนึ่งยิ่งตอกย้ำความไม่สอดคล้องนั้น อังเคิลอยากได้อะไรจัดให้เพียงประโยคเดียวก็ทำให้คำมั่นที่เคยประกาศไว้บนเวทีหาเสียงกลายเป็นดาบที่หันกลับมาฟันตัวเองมันทำให้เห็นว่าความมั่นคงของรัฐไทยไม่ได้ถูกสั่นคลอนจากกองทัพหรือเส้นเขตแดนแต่จากท่าทีของผู้นำเองเมื่อคำพูดเพียงประโยคเดียวทำให้ประเทศถูกมองว่ากำลังลดตัวลงไปมากกว่ายืนหยัดอย่างเท่าเทียมสองปีที่เพื่อไทยประกาศจะเสริมความมั่นคงให้ประชาชนกลับเหลือเพียงภาพตรงกันข้ามศักดิ์ศรีที่ควรสูงขึ้นกลับถอยความเชื่อมั่นที่ควรแข็งแรงกลับถูกกัดกร่อนและสิ่งที่ถูกยกเป็นผลงานใหญ่กลับยิ่งทำให้คนตั้งคำถามว่ามีอะไรเหลือให้จับต้องได้บ้างสองปีผ่านไปสิ่งที่ถูกยกขึ้นเป็นผลงานใหญ่ไม่ได้ทิ้งร่องรอยในชีวิตจริงเลยเงินหมื่นเข้าบัญชีในนามโครงการดิจิทัลวอลเล็ตกลายเป็นเพียงลมวูบค่าโดยสาร ยี่สิบ บาทยังแขวนกลางอากาศเรื่องศักดิ์ศรีของประเทศกลับถูกตั้งคำถามเมื่อพรรคโพสต์ว่าเพื่อไทยจะกลับมามันจึงไม่ใช่เสียงที่ปลุกศรัทธาแต่เป็นคำถามที่ย้อนสะท้อนกลับไปยังพรรคเองว่าจะกลับมาในสภาพใด กลับมาพร้อมเก้าอี้ที่ลดลงกลับมาพร้อมศรัทธาที่ร่อยหรอหรือกลับมาเพียงเพื่อย้ำคำเดิมว่าหัวใจคือประชาชนทั้งที่ในสายตาหลายคนมันอาจเหลืออยู่แค่ในสโลแกนเท่านั้น